กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพง กันเบิดสู่คู่สู่คน ทางลาว ทางไทยและต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ้าวมื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตเบิ่ง ลักตีนลักไฟโซล่าเซลล์เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งฮับชม นำกันได้เลย ไปเลยพ่อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็เทลักมาลายอีกเลยเนาะพ่อพี่น้องนี่นะเนาะ เพิ่มอีกแล้วเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นเทเพิ่มอีกเลยเนาะ แต่สมื้อที่สแลมอัปเดตให้พ่อแม่เบิ่งอะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเพิ่มอีกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดตื่มเนาะ เอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เข้าเบิ่งใกล้กันเลยเนาะ ไปเลย รถหลีกกันพ่อแม่พี่น้อง รถเขาหลีกกันเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเทใส่ขอบกันเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มี เอาพ่อแม่พี่น้องสาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งลักม้าลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับตีนเสาโซล่าเซลล์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวแรมมาอัปเดตเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า แต่ชุดก่อนก่อนน่ะเนาะสาวแรมมาทาพี่น้องมาถ่ายเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดมียังมีแต่40หลักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ตอนนั้นเพิ่นก็ยังบ่ได้ใส่เหล็กเนาะ ในตีนเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์เด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้าวบัดนี้สาวแรมก็ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะหั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่มแล้วเนาะหลายกว่าเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลัวได้เนาะบัดนี้40หลักเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ เพิ่นสิสลักใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องสลักชื่อใส่นี่เนาะ ว่าเขตสงวนทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะภาษาลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเขียนเนาะเขตสงวนทางเนาะ และสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่ง มีเหล็กแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเหล็กเพิ่นสานไว้เนาะ สานไว้ในการ ตีเสานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเทเสานี่เนาะ สานกองไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายอีหลีเนาะ <laughs> มีแต่เหล็กใหญ่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรับประกันเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะ รับประกันแน่นหนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิมีอะไรเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมีร่างเนาะสีแดงๆนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ชื่อ ที่เพิ่นสลักว่าเขตสงวนทางเนาะจะมีร่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาเวลาเพิ่นเทใส่เนาะเพิ่นว่า เวลาปูนยังบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิ แปะใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาป้ายนี่เนาะแปะใส่เนาะ แล้วก็เวลาปูนแข็งแล้วก็จะเป็นคองตัวหนังสือนี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้องเทใส่ ต้องเอาแปะใส่เวลาที่ปูนยังบ่ทันแห้งเพิ่นว่าเนาะ ถ้าปูนแห้งแล้วสิบ่จับเด้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ <laughs> สาวแลมก็ปิ้นหัวปิ้นหางเนาะ ปิ้นหัวปิ้นหน้าก็ยังงงๆเนาะ ตัวหนังสือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดไปแปะใส่ว่าคือว่าเที่ยงงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> เขียนถูกต้องเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตามภาษาลาวเราเนาะ แต่เวลาอันเอามาเบิ่งนี่เนาะ ปิ้นหน้าปิ้นหลังก็ยังกลับหัวกลับหางเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง บัดเวลามาแปะใส่เนาะ ตรงเป๊ะเลยเนาะ เขตสงวนทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถูกต้องเลยตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผัดเป็นเครื่องโบ้ปูนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เครื่องโม้ปูนเนาะ เพื่อความไวแล้วก็เพื่อความแน่นหนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่เครื่องโม้ปูนเนาะ ผสมเข้ากันจั่งละเอียดดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในการเฮ็ดนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดเนาะ หลักอันนี้ก็เป็นหลัก ตีนหลักเสาไฟฟ้าเนาะ โซล่าเซลล์เนาะ ตอนนั้นที่พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ ยังบ่ทันได้ใส่เหล็กเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แหละใส่เหล็กแล้วเนาะ เพิ่นใส่เหล็กใหญ่อยู่เทิงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะ ใส่เหล็กเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ <laughs> ความเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่นะ ละเอียดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แน่นหนา มื้อนี้สาวแลมฝากลูกไว้นำพ่อเพิ่นเนาะ ฝากลูกไว้นำพ่อเพิ่นยามมื้อเช้าหน่อยหนึ่งเนาะ ก่อนเพิ่นสิลงเวียกเนาะ สาวแลมมาถ่ายก่อนหน่อยหนึ่ง ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถรางเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ เบิ่งรถเบิ่งรางเนาะ คนก็เมือหลายพ่อแม่พี่น้อง เงียบเงียบเนาะ มีแต่ยังแต่เหลือแต่ช่างแปลงรถเนาะ กับคนขับรถก็ยังดำสองคนเนาะ สองคนสามคนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เจ้าเมือเบิดเลยเนาะ แต่อยู่แคมป์นอกก็หลายเนาะพี่น้อง เขาเจ้ามาเนาะ พวกกองทางเนาะ อยู่นอกเขามาเนาะ พวกซ่อมแซมทางหั้นแหละเนาะ อยู่นอกกะเนาะ รถโลเนาะ ปิ้นหน้าใส่กันเนาะพ่อพี่น้อง พ่อก็อยู่กับลูกเนาะ <laughs> นี่แหละพ่อแม่พี่น้องรถรางเนาะอยู่บริษัทนี่เนาะ เวลาเพิ่นออกเฮ็ดเวียกนะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเป็นตาม่วนเด้เนาะเวลาเพิ่นออกเฮ็ดเวียกปกติเนาะ ไล่หลังออกไปเนาะไล่หลังเข้ามายามมื้อแลงเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถโลสีส้มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สีส้มๆเนาะ รถยางสีเขียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องภูเนาะที่ยาวมาแต่ทางภูสร้างแห่ที่สาวแลมเว้าเนาะ ยาวมาแต่ พู้นแหละพระธาตุนางลาวพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพระธาตุย่านางลาวพู้นเนาะ บ้านพ่อทัชชิตาพู้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะ มาสแลมถ่ายทางออกให้เบิ่งมีภูมีผาเนาะแล้วก็ยาวมานี่เนาะ ยาวโค้งมาทางพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะหั่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยามแลงเนาะสแลมได้เมื่อบ้านพ่อทัชชิตาที่ถ่ายรูปมาให้พ่อแม่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายภาพเป็นไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่ายวิดีโอนี่แหละเนาะ เมื่อยามนี้เมื่อบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำเนาะน้ำท่วมเนาะ ท่วมทางเนาะ ยามนี้ยามฝนฟ้าท่วม ท่วมอีกรอบสองเนาะเพิ่นหากะลงน้ำหากะลงอยู่บ้านหั้นเนาะ ลงแล้วก็ขึ้นใหม่อีกเนาะน้ำกะ ใกล้เซ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านพ่อทัชชิตาเนาะประธานหญ้านางลาวเนาะสแลมยังสิได้เมื่ออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังตกแรงเนาะสแลมสิเมื่อ ดินเนาะ เมื่อเวียกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หน่อยหนึ่งเนาะสแลมก็สิถ่ายนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายวิดีโอเนาะถ่าย YouTube นี่แหละให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อพุ่นก็ได้ ไปดินถ้ำปองเนาะสแลมสิพาไป พี่แม่พี่น้องไปเบิ่งไปหับไปเบิ่งไปชมกันเนาะ มุมสูงเนาะพ่อแม่พี่น้องสแลมถ่ายมุมสูงเนาะ สแลมสิพาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งมุมสูงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีรถ <laughs> มีแต่เหล็กเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เหล็กอ้อมรอบด้วยธรรมชาติเนาะ ตัวนี้เป็นด้านทางอู่เนาะ ทางอู่ทางออกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งรอบข้างเนาะ นี่เนาะ เป็นคนงานและพ่อพี่น้องอยู่นี่เนาะ มีสองตูบนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย มีตูบปันสแลมกับตูบตู้เพิ่นเนาะอยู่เนาะ อยู่เขตนี้เนาะ หรือหันก็อยู่เขตอื่นเนาะ อยู่เขตทางพู้นแหละทางแคมป์พู้นแหละเนาะ ทางแคมป์บอนเรือนครัวเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สนุ่มอยู่นะ นี่ภูยาวมาแต่พุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกแรงนะพ่อแม่พี่น้องสาวแรมสิได้เมื่อเนาะ เมื่อบ้านพอทาชิต้าเนาะ บ้านพระธาตุนางลาวเนาะ บ้านธาตุพ่อแม่พี่น้อง อยู่เมืองวีระเนาะ วีระบุรีเนาะ วัดพระเจ้าองค์แสนเนาะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องธรรมชาติเนาะ อันนี้หาอยู่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ท่าแขกได้นี่ได้ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เนาะอยู่ท่าแขกเนาะ จะเลยมาถ่ายมุมสูงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถกาแล่นเข้าแล่นออกตลอดเนาะรถแล่นกายไป เอาดินเอาหินอยู่โรงงานระเบิดหินเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ รถจากบริษัทอื่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นแล่นออกไปเนาะ ต้นไม้ป่าเขาเนาะ ລູກຊາຍເພິ່ນກໍຢູ່ກັບພໍ່ເພິ່ນ <laughs> ຢູ່ກັບພໍ່ເພິ່ນຖ້າເນາະ. <laughs> ຮອດໂມງລົງວຽກເພິ່ນກໍລົງວຽກເນາະ ລົງໄປແປງລົດແປງລາງແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວຽກງານເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ແນ່ ລົດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດກາຍໄປ ລົດແກ່ຫີນເນາະ ນະ ເປັນລົດດ້າມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາຍໄປແລ້ວເນາະ. ໂຮງງານຢູ່ນອກເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊື້ໄປຂາຍຕໍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫີນນະເນາະ ພວກນາຍທຶນເພິ່ນເນາະ ຊື້ກອງໄວ້ຫຼາຍໆເນາະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ່ເຮົາຊິລູກຍັງຢູ່ຢູ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈອມພູເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົ້າບ້ານນີ້ເນາະ ຈະມີພູ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຍັງເຫັນພູເນາະ ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະແລມຊູມໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ພູໂຕນີ້ມັນຈະເປັນພູຍາວ ເປັນຜາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາວມາແຕ່ພຸ້ນເລີຍ ຍາວມາທາງພຸ້ນແຫຼະ ເມືອງວິລະພຸ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ທາງພູຊ້າງແຫ່ພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍາວໄປແຕ່ພຸ້ນເນາະ ກໍຊິຍາວໂຄ້ງໄປທາງແຄມຫັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖວກອງຫີນລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຖວໂຮງງານລະເບີດຫີນນະເນາະ. ເປັນພູເປັນຜາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະເນາະ ຍາວໄປຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ນີ້ສາວແລມມາຖ່າຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົ້າບ້ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ຳໝອກກໍເຕັມຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຈ້າຢູ່ເນາະ ແຖວພູເນາະ ແຖວຕີນພູເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີທາງເຂົ້າບ້ານເຂົາເນາະ ທາງເຂົ້າບ້ານນາກອກເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຍກນີ້ຊິອອກໄປທາງໃຫຍ່ເນາະ ແຍກນີ້ເນາະ ລົດກຳລັງມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນມາແຕ່ແກ່ຫີນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ພູແຕ່ຜາໄດ໋ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ເນາະ. ແກ່ຫີນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປເນາະ.
น้ำหมอกขน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สแลมซีควันตวดตวดขึ้นมาเนาะพ่อพี่น้อง อยู่ในตีนภูเนาะ อ้าว พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี่เนาะ สาวแรมก็สิขอจบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าคลิปยาวเกินไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามช่องสาวแรมเซโนเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะ ที่เพิ่นเข้ามาฮับเบิ่งฮับชมจนจบเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ จะกล่าวคำว่า สบายดี